สวัสดีค่ะนอตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมเม่ค่ะ
เมเม่
ค่ะพี่นอตตี้
วันนี้บีพี่มีร้านหนึ่งมานำเสนอ
ร้านอะไรคะพี่
โอมากาเสะ
โอ้โอมากาเสะเลยเหรอคะ
รู้จักโอมากาเสะไหม
รู้จักค่ะ
เพิ่นว่าร้านเนี้ยนะคะ พี่จองตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้ว
ถูกต้อง เมื่อวานเพิ่งโทรมาเลยใช่
คิวเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมพี่
เมื่อวานเพิ่งโทรมาเลย
โห
บอกว่าร้านเจ๊ง
ร้านเจ๊ง
หลอกหลอก บอกว่าได้คิว
<laughs> โอ้ได้กิน โอเคค่ะ
บอกว่าเพิ่งได้คิวมาเลย
โห
แต่ว่ามันแพง
เท่าไหร่คะพี่น็อต
เขาบอกว่าเชฟอ่ะเขาไม่ค่อยว่างทำนานๆทีได้คิว
เหรอคะ
ก็เลยได้หัวละประมาณ แปดพันห้าร้อย นี่คือราคาคอร์สต่ำสุดแล้ว
แปดพันห้านี่ค่ะเดี๋ยวน้องมีเม่เลี้ยงเองวันนี้กระเป๋าใหญ่
งั้นโอเค งั้นเดี๋ยวพี่พาไป
ไปค่ะ
น้องจ่ายตังค์
โอเคค่ะ
ดิวไป
ดีลค่ะ เชฟมาแล้ว
いらっしゃいませ
すいません
สวัสดีครับผมเชฟปิงครับ
สวัสดีค่ะ
เชฟปิง
เชฟปิง
อันเนี้ยที่พี่บอก
เหรอคะ
พี่โทรจองตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
โอ้หน้าเชฟเขาดู
มาไกล
มาไกลโอเคค่ะมาไกล
หมายถึงอายุ มาไกล
อ่ะไกล อายุ
เชฟมาจากไหนคะ
อาเชฟมาจากตรงใต้ของญี่ปุ่น
ตอนใต้ส่วนไหนคะ
อ่ะชุบปก
ชุบโพกเหรอคะ
ชุบปก
ชุบโพก
ชุมพรอ่ะ
อ๋อชุมพ
ชุมพรชุมพรน้องชุมพร
ร ชุมพร
แปดพันห้า
ค่ะค่ะแปดพันห้า
ชุมพร
โอ้หิวหิวหรือยังครับ
หิวแล้วค่ะ
อยู่แล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะได้เริ่มเมนูแรกโอมากาเสะเชฟปิงกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ありがとうございますเมนูแรกของเราวันนี้นะครับเป็นเมนูไข่โตโบะครับ เรา จะลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะ ไข่ที่เราต้มไว้นะครับ ร้อนไหมครับ อู้ร้อนที่ไปเลยครับ พอเราได้ไข่ต้มนะครับเราก็จะมาล้างก่อนนะครับ เราล้างไข่แล้วก็ทิ้งไว้ในจานนะครับ ร้อนนะครับร้อนนะครับ ร้อนนะครับอ้าวไข่เย็นลงแล้วครับจากนั้นเราก็เปลือกปอกไข่ปอกไข่ครับ เมื่อเราได้ไข่ต้มมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับเราก็ทำการ ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ ทำอย่างนี้ <laughs> สับให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยครับ จากนั้นก็เอาช้อนบดมันนะครับ เห็นหรือยังครับว่าทำไมเมนูนี้ถึงชื่อนี้ครับทุกคน ไข่โตโบะคือก็คือไข่ต้มบดนั่นเองนะครับไข่ต้มบดนะครับ อ่าบดไปนะครับสับไปนะครับ จังหวะนี้นะครับเราจะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ ซอสสักเล็กน้อยนะครับ ก็บดต่อไปนะครับ บดประมาณนี้นะครับเอาที่พอได้นะครับแล้วเราก็จะจัดเสิร์ฟกันเลยครับจัดเสิร์ฟนะครับเพื่อให้ดูดีครับ ลงไปเลยครับ นี่ครับจัดเสิร์ฟนะครับ นี่ครับจัดเสิร์ฟเป็นกลมๆนะครับ นี่ครับการจัดเสิร์ฟของเรานะครับเป็นกลมๆนะครับให้คนละสามลูกพอครับเปลืองครับ อ๋อ เมนูนี้หาทานยากมากนะครับ เมื่อเราได้เป็นก้อนๆแล้วนะครับเราจะเสิร์ฟกับซอส หอยอะไรวะเนี่ยหอยซินนะครับ ใส่อะไรก็อร่อยครับซอสหอยซิน เราก็หยอดนะครับนี่ครับหยอดปั๊บ หยอดแล้วทำไงครับเอาช้อนปาดครับนี่ครับแบบ เชฟกระทะเหล็กครับอ๋อ สวยไหมครับ หยอดครับ ช้อนปาดแบบเชฟกระทะเหล็กครับว้าวสวยอ่า โคโตโบะ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
มาแล้ว
เสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ
โอ้
โอ้เวอร์เกินไป
หน้าตามันจะคุ้นๆหน่อยเมนู
เมนูนี้ชื่อเมนูว่าไคโตโบะครับ
ไข่ อะไรนะคะ
ไคโตโบะหายากที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ไคโตโบะ
ไข่อะไรนะ
ไคโตโบะไข่ต้มบดนะครับไข่ต้มบดกินยี่เป็นครับ เสิร์ฟกับซอสหอยอันครับ เชิญครับเชิญครับ
ทานได้ใช่ไหมคะ ต้องต้องกินคู่กับอันนี้ใช่ไหมคะเชฟ
เชิญครับ
อืม อืม
รสชาติมันอะไรครับรสชาติมันอะไรครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองพี่เขากินด้วยค่ะลอง
เอาเอานมเอานมขึ้นเลยครับ
อันนี้คือเมนูแรก
ไข่โตโบะครับไข่ไข่โตโบะ
เป็นเหมือนออเดิร์ฟใช่ไหมคะเชฟ
อาหารญี่ปุ่นไข่โตโบะครับ
แต่ตัดได้ไหม
กินดีๆอย่ามุมมามครับกินดีๆครับอย่ามุมมามครับ
ไม่ มันดูน่ากิน
ร้านหรูครับอย่ามุมมามครับ
อร่อยไหมคะพี่น็อตพี่น็อตว่าไงคะพี่น็อตตี้
ความรู้สึกแรก
อืม
ฝืดคอ
อืม
ความรู้สึกสอง
ซอสนั่นคืออะไรคะ
อันนี้ซอสอะไรคะเชฟ
อันนี้ซอสอะไร
ซอสหอยอันครับซอสหอยอันครับไม่ใช่หอยอันหอยอะไรวะ
หอยอัน
หอยยา
อะไรนะ
เฮ้ย
อันเนี้ยอร่อย
ขอแม็กกี้ได้ไหมคะเชฟ
แต่ไม่ค่อยเข้ากับไข่เท่าไหร่
เอาเลยไหมครับ ลืมเชฟลืมลืมใส่พริกไทยครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
อันนี้ต้องตามมาใส่ที่หลังหรือว่าแดกไปเถอะ
เล็กก็แหลกแหลกไม่แหลกก็ไม่ต้องแหลกครับ
นี่เขาไม่แลกด้วย
นะครับ
ต้องกินให้หมดด้วยเหรอ จริงเหรอ
เชฟกินได้หมดด้วยเหรอคะเชฟ อันนี้อันนี้ออเดอร์เหรอคะคอมคอมเมนูที่สองค่ะเมนูแรก
ต้องกินให้หมดจริงเหรอ ขอเมนูที่สอง มันหิวหิวแหละ
ฝากกลับค่ะ
มันก็ไม่แย่หรอกแต่ก็ไข่ต้มมาแหละ
ทานหมดครับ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  เดี๋ยวเราไปพบกับเมนูที่สองกันเลยนะครับ
ค่ะ
เมนูต่อไปนะครับก็คือเมนูซูชินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับวันนี้ครับเรามีวัตถุดิบครับ นี่คือหมูปิซูชิครับหมูปิซูชิหรือหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งนั่นเองครับทำกันเลยครับเริ่มจากการแกะข้าวเหนียวก่อนนะครับ ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับเอาข้าวเหนียวมาพอดีมือนะครับ ปั้นครับปั้นครับปั้นให้เป็นซูชิครับ เราปั้นก้อนเป็นซูชินะครับเราจะทำเหมือนซูชิดั้งเดิมนะครับแปะวาซาบินิดนึงครับนี่ครับแปะวาวาซาบิไว้นิดนึงนะครับ จากนั้นครับเตรียมวัตถุดิบของเรานะครับ รูดไม้ครับ โปะเข้าไปครับ นี่ครับนี่คือ หมูปิซูชิครับผม เราจะเสิร์ฟ จานละสองชิ้นนะครับอืม ปั้นแปะโป๊ะปักโป๊ะปักโป๊ะปักแปะ ไม่ดูดีอ่ะ ดูดีไหมครับตากล้อง
ดูดีค่ะ <laughs> แต่หนูขอไม่กินนะคะ
อ่าครับพอเราเสร็จแล้วเราก็ต้องราดซอส มีวาซาบิปั้นเป็นก้อนๆวางไว้นิดนึงนะครับ เลื่อนไปก่อนครับนี่ครับวาซาบินิดเดียวครับไม่เยอะครับเปลืองครับ วัตถุดิบเราแพงครับ เสร็จแล้วครับหมูปิซูชิครับหรือหมูปิ้งนั่นเองครับข้าวเหนียวหมูปิ้งนั่นเองนะครับพร้อมเสิร์ฟครับ จุ๊บเจ เมนูซูชิครับหมูปิซูชิครับ
เอ่อหน้าตาคุ้นๆเลย
อันนี้เป็นเมนูพื้นเมืองของญี่ปุ่นเลยป่ะคะ
ฮัลโหล หายากมากครับหมูปิซูชิ
คล้าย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 ๆมีความคล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอาหารเช้าของเรา
แต่น่าจะไม่ใช่
คล้ายๆอะไรครับ ถามได้นะครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ถามว่าวิธีการทำคนละอย่างรสชาติคนละอย่าง
อันนี้มี ใช้มือเลยใช่ไหมเชฟ
ใช้มือเลยครับแล้วก็ชิมกับวาซาบิกับซอสเลยครับ
อ๋อจิ้มวาซาบิกับซอสด้วย
แค่นี้ไม่ลองก่อน
ข้าวจากญี่ปุ่นเลยนะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
ดีไหม อันนี้ดีไหม
ดีค่ะดี
ดี ดี
พี่น้องลองเลยค่ะพี่น้องลอง
อันนี้ต้องจิ้มใช่ไหม
งั้นเราให้วาซาบิน้อยครับเพราะว่าวัตถุดิบราคาแพงครับ
เชฟอุ่นหมู
คำเดียวนี่อิ่มเลยค่ะ
อุ่นหมูให้นิ่มหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
หมูนี้เป็นหมูพิเศษนะครับเป็นหมูหมูเย็นครับ ต้องกินต้องเสิร์ฟแบบเย็นๆครับ
อื
อือหื
ม
อ
ถ้าเสิร์ฟแบบร้อนๆรสชาติจะหายไปครับ
อืม
เอนไซม์ในหมูนะครับมันจะไม่ย่อยแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยครับ ข้าวเหนียวก็ต้องแบบเย็นๆแข็งๆครับ
ข้าวเหนียว
โอ้ข้าวเหนียวญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
<laughs>
ก็ว่า ไม่น่ามันนุ่มกว่าของไทย
นุ่มมากเลยค่ะ
อืม
เคี้ยวอยู่นานเลยเนี่ย
กิโลละ สามพันแปดร้อย นะครับหมูตัวนี้ครับ
อือหือ
หมูนี่ผ่านคอร์สฟิตเนส
ไม่น่าล่ะ
สองวันครับมันก็เลยเนื้อแน่นครับ
เนื้อแน่นเนี่ย
ไม่มีไขมันเลย
แพงมากครับ ปีนะครับ
อ่ะค่ะเดี๋ยวรอทานเมนูต่อไปค่ะ
เอากินไม่หมดนะครับกินไม่หมด
อ่ะค่ะถือไว้แล้วกันนะคะอันนี้จานจานคืนเชฟนะคะ
ลิกโตเซซัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟมีน้ำไหม
ขอขอน้ำชา
โอมากาเสะเนี่ยมีคอร์สน้ำไหม
ขอน้ำชาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ น้ำใครก็ไม่รู้ครับ
อันนั้นอ่ะอันนั้นได้อยู่อันเล็กอะค่ะ
อันนี้นะครับ
อันเล็กอันเล็กน้ำแร่
เดี๋ยวน้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องเก็บค่าค่า
ต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าต้องเข้าแล้วค่ะน้ำเปล่าต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าแล้ว